วันนี้เราก็อยู่ที่โรงงานนะคะ ตอนนี้กำลัง ประกอบเฟรมนะคะ เป็นเฟรมยาวขนาดใหญ่นะคะ เป็นหน้าต่างเป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่ที่จะไปติดงานคอนโดที่วิวทะเลค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วช่วงบ่ายก็จะไปติดเฟรมก่อน ไปขึ้นติดตั้งเฟรมก่อน เดี๋ยวรอชมกันนะคะ
แตะ แตะโอ้ ตัวยาวเลย